Quiz Click มีใครเคยลองเอาส้ม ที่แกะเปลือกแล้ว หย่อนลงน้ำบ้างคะ ถ้าเคยจะรู้ว่า มันจมค่ะ แล้วจะมีผลไม้อะไรบ้างนะ ที่หย่อนลงน้ำแล้วลอย ตัวเลือก 3 อย่างมี กีวี สาลี่ และส้มที่มีเปลือก ถ้าเอาใส่ลงไปในโหลมีน้ำแบบนี้ มีอย่างเดียวที่ลอยน้ำได้ ลองทายกันดู ได้เวลา Quiz Click
คิดว่ากีวีครับ เพราะกีวีลูกเล็กครับ แล้วก็เปลือกบางครับ แล้วก็มีขนครับ ขนอาจจะช่วยในการลอยน้ำได้ครับ
หนูเลือกสาลี่ค่ะ เพราะว่าสาลี่มีเปลือกที่บาง แล้วก็รูปร่างโค้งเหมือนลูกบอลค่ะ
เนยคิดว่าส้มค่ะ เพราะว่าส้มมีเปลือกหนา อาจจะทำให้ลอยน้ำก็ได้ค่ะ
แล้วน้องๆทางบ้านคิดกันออกหรือยังคะว่าผลไม้อะไรที่ลอยได้ ระหว่างกีวี สาลี่กับส้มที่ยังมีเปลือก คิดแล้วคลิกเลยค่ะ คิดออกหรือยังคะ คิดออกแล้วคลิกเลยนะ คลิกเลยคลิกเลยนี่เลย